จะไปโหนกระแสอีกไหมพ่อ
ไปไหมพ่อ ขอคลิปหน่อย
ได้แน่ ไปแน่
เขามาศึกษาในสิ่งที่พวกผมทำหรือยัง
อันนี้คุณแจกทานเหรอฤาษี
ครับแจกทานแจกข้าวแจกเงินแจกคล้ายๆว่าเศรษฐีต้องแจกจ่ายให้คนอื่นสิ
เราไม่ได้ไปทำให้สังคมเดือดร้อน แล้วชีวิตเราดีขึ้น ชีวิตคนรอบตัวเราดีขึ้น เพื่อนๆเราทุกคนนะคะ ที่เราบอกต่อก็ดีขึ้น สิ่งนี้ค่ะ ก็ทำให้คนเห็นว่าความเชื่อมันมีอยู่จริง ความศรัทธามันมีอยู่จริง คือผู้มีวัตถุมงคลที่อาจารย์ให้ใส่อยู่ตลอด ก็คือตะกรุดเนี้ยค่ะ เรียกว่าตะกรุดเสน่หาพารวย ตอนแรกผู้บอกเลยตะกรุดอะไร คือเราไม่ได้มีความเชื่ออะไรขนาดนั้นกับแค่วัตถุมงคลใช่ไหมคะ ซึ่งผู้เชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่าถ้ามีคนอุปถัมภ์เราคนรักเราคนเมตตาเราเดี๋ยวนำพาเงินมาเอง แล้วเราก็จะปลดหนี้ได้ในที่สุดค่ะ
ส่งงานเป็น 10-20 ที่อะครับไม่มีใครเรียกผมมาเลยพอผมได้ตัวนี้นะครับจ็อบพิเศษเข้ามาพร้อมกันจนรับเพิ่มไม่ได้แล้วผมใช้หนี้จ่ายค่าเทอมลูก 40,000 กว่าบาทจ่ายค่างวดรถที่ค้างเขาอยู่เหมือนจากหลังมือเป็นหน้ามือชีวิตผมอะถ้าผมไปบอกใครอะเขาคงไม่เชื่อหรอก คุณต้องลองด้วยตัวเองจริงๆเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงครูของตะกรุดเสน่หาพารวยนี้จริงๆครับ
จงเชื่อว่าพิธีกรรมไม่ขลังเท่าพฤติกรรม เมื่อคนเอาไปใช้ก็ควรเปลี่ยนการใช้เงินการทำตัวการพูดคุยทุกอย่างอยู่ในระบบของศีลธรรมถ้ามันมีศีลธรรม ของเอาไปมันก็ต้องดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ